สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องพลายหนุ่มสุรินทร์สีดอท่าตูมค่ะ วันนี้เราจะพาพี่ชายน้อยเดิน รอบโรงพยาบาลนะคะ แล้วก็ จะพาพี่ชายน้อยไปชั่งน้ำหนักด้วยค่ะ ชั่งดูว่าพี่ชายน้อยตอนนี้น้ำหนัก กี่ตันค่ะ ก็ ไปชมกันเลยค่ะ
นี่นะคะก็ได้เอาออกจาก ที่นอนที่อยู่อาศัยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะพาเดินไปชั่งน้ำหนักนะคะ ก็ไปดูกันนะคะว่า น้ำหนักพี่ชายน้อยเท่าไหร่นะคะ
เอา เอา
ก็คือตั้งแต่มาอยู่นี่นะคะ ก็ต้อง เวลาจะกินอะไรต้องชั่งน้ำหนักไว้ตลอดเลย
เอานี่ วางยาคุณหมอ
ลมแรงมากเลยนะคะ
อาบน้ำให้แก มึงอยากอาบให้กูดู
แต่อาการของพี่ชายน้อยก็ดีขึ้นตลอดนะคะ
มาเด้อ
ต่างคนต่างกลัวน้ำ ควานโอ๊ตนี่ยิ่งกลัวนะคะฤดูหนาว
คาดว่าอีกไม่นานก็คงน่าจะได้กลับไปบ้านแล้วนะคะ
ให้จับมันกูเด้อเอา ดูนะเขา นี่แล้วก็ให้กันว่ามันลูกเยอะเนาะ
โอ้ลมแรงมากเลยนะคะ
เจ้าได้กูไม่รับปล่อยเด้อเจ๊กูไม่
ถ้าพร้อมกันนี้ก็คงปลิวแน่นอนเลยค่ะ โชคดีนะคะ น้ำหนักช่วยเหลือไว้นะคะ ไขมันช่วยเหลือไว้
มือไงมือละพอบอกปล่อยได้ วันไหนลายมันเนี่ยเต้นมือลายมันได้จะรู้จัก แล้วทุบนะ เจ็บบ่ จะไปมันไปชั่วโมงบอลปวดตรงนี้ตัวเอ้า นี่ครับผมจะเตรียมจอบออกมือกัน
เดี๋ยวอาบน้ำเสร็จต่อไปก็จะพาเดินไปชั่งน้ำหนักนะคะ ก็จะอยู่ตรงข้างหน้าโรงพยาบาลนะคะ ก็คือพี่ชายน้อยก็เดินได้ปกติแล้วนะคะ เหลือแต่ว่ายังไม่กล้าปล่อยให้นอนนะคะ เพราะว่าเคยปล่อยให้นอนแล้ว แต่ว่าลุกไม่ขึ้นนะคะ ก็เลยยังไม่ค่อยกล้าให้ปล่อยนอนเองสักเท่าไหร่นะคะ ก็เลยต้องใช้
คุณความเคยติดตาม
เคนเกาะไว้ก่อนนะคะ
แต่มันจ่อร่อง
นี่นะคะก็จะเริ่มพาเดิน ก่อนเลยนะคะ เสียงลมมากดังกว่าเสียงพูดอีกนะคะเนี่ย ลมแรงมากเลยนะคะ
รับจะอยู่ อีกร้อยอะไร
ก็มีควานออสมาช่วยด้วยนะคะ ตั้งแต่มาอยู่โรงพยาบาลนะคะก็ได้เดินทุกวันเลยนะคะ เดินอยู่กับที่นะคะ ประมาณไปกลับไปกลับ10 กว่ารอบนะคะ อากาศตอนนี้ก็ แดดเปรี้ยงๆนะคะ กับลมนะคะ ถ้าอยู่ในร่มก็หลับเลยนะคะ บรรยากาศก็จะดีมากเลยนะคะ สงบนะคะ ข้างๆรอบๆก็มีแต่ป่าไม้นะคะ ก็จะถึงตรงช่างแล้วนะคะ อันนี้พี่ชายน้อยก็เดินมาถึงตรงช่างแล้วนะคะ ก็กำลังจะไปชั่งน้ำหนักนะคะ
ช่างน้ำหนัก
ส่วนตาชั่งนะคะก็จะเป็น ที่ชั่งของรถนะคะ
ใช่ค่ะ ใช้ที่ชั่งตาชั่งเดียวกับรถค่ะ ชั่ง เวลารถบรรทุกเขาบรรทุกของเนาะ ก็ตาชั่งเหมือนกันเลยค่ะ
แล้วก็เวลาเก็บมูลพี่ชายน้อยเสร็จนะคะก็เอามาชั่งตรงนี้เหมือนกันนะคะ
ควานออสหนัก 60 นั่นนะ ควานออสหนัก60
โอ้มีบอกด้วยนะคะ หนัก60
ควานออสหนัก60
แล้วก็
กี่ตันเนาะถึง3 ตันไหมเนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่เขาไม่กล้าขึ้นไงไม่กล้าขึ้นตาชั่ง
ถึง3 ตันนะคะ
3,350
3,315
เอาหมอทำไมมันวิ่งคะ ยังไม่นิ่งเลย 3,315 กิโลค่ะ
ก็ลบโซ่ลบควานไปด้วยนะคะ
ลบควานออกก็ประมาณ3 ตัน 2ค่ะ 3,200 กิโลค่ะ
คุณแม่ลองไปชั่งดูสิคะสักกิโล
โอ้โหให้คุณแม่ขึ้นเลยเหรอคะ
ลองดูค่ะ
กล้าขึ้นไหมเนาะ เลขสวยไม่กล้าขึ้น โอ้เลขสวย
คนขึ้นก็ขึ้นนะคะเลข แต่ไม่รู้ว่าจะตรงหรือเปล่า อย่างเรานี่ต้องใช้เครื่องคิดเลขในการชั่งนะคะ กดเลขเอาแล้วก็ไปยืนอยู่หน้าเครื่องนะคะ
วันนี้ก็พี่ชายน้อยก็เดินดีอยู่เหมือน
ว่านั่นนักไอ้เส้งไอ้ตัว60
ก็เดินแล้วก็หยุดพักนะคะ เดินแล้วก็หยุดพักเรื่อยๆนะคะ
เสียวพี่เสียว โยกไงมันโยก
ก็จะเดินรอบนี้ประมาณ3รอบนะคะ ประมาณ 2-3 กิโลนะคะ น่าจะประมาณ2กิโลกว่าๆนะคะ 3รอบนี้นะคะ
โอ้ย45 กิโล
ถามพ่อเกต ถามพ่อเกตสิเขาจะเดินกี่รอบ
3รอบค่ะ
สามรอบสามรอบโรงพยาบาลค่ะ
ทำไมคุณแม่ไม่วิ่งตามช้างคะ
มันก็หากิน
จะได้ลดความอ้วนด้วย
วิ่งตามทำไมยังไม่ได้กินข้าวเดี๋ยวจะเป็นลม <laughs>
คือมานอนเฝ้าทุกวันเลยนะคะ ก็ได้ตอนกลางวันนะคะ ส่วนกลางคืนคุณปู่เกตก็จะนอนนะคะ
เป็นหน้าที่ของภูเก็ตค่ะ
นอนเฝ้า
กลางวันเป็นหน้าที่ของคุณแม่องุ่นค่ะ เป็นหน้าที่ของแม่องุ่นมาเฝ้าทั้งวันเลยค่ะ
ส่วนสองหนุ่มก็แวะไปหาตลอดนะคะ
แต่ว่าช่วงนี้ขอถ่ายคลิปพี่ชายน้อยก่อนนะคะ เพราะว่า จะอัปเดตอาการให้ FC ได้ดูค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง
แดดเปรี้ยงๆเลยนะคะวันนี้
เมื่อกี้ลบพ่อเกตไปเหลือเท่าไหร่คะหมอ
เมื่อกี้นะคะก็ไปชั่งมาแล้วนะคะ ก็ลบ คุณปู่เกต ลบโซ่ ลบอะไรต่างๆนะคะ ก็จะเหลือ 3,100 กว่านะคะ ก็3ตันนะคะ ก็จะเดินรอบโรงพยาบาลนะคะ ประมาณ3รอบนะคะ เป็นการยืดเส้นยืดสายด้วยนะคะ แล้วก็ออกกำลังกายไปในตัวนะคะ ก็คือจะมีปัญหาสะสมนะคะ ก็คือ ก่อนที่จะพี่ชาน้อยจะมาอยู่กับเรานะคะ ก็คือพี่เขาเคย เป็นช้างลากไม้นะคะ ก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับขาด้วยนะคะ ก็เหมือนกับคนนะคะ ถ้าเกิดว่า ทำงานหนักเกี่ยวกับพวกข้อเข่าเสื่อมหรือเกี่ยวกับ ไม่มีแรงทางขานะคะ ก็ จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ เวลายิ่งอายุเยอะก็ยิ่งมีปัญหาเยอะนะคะ ก็ค่อยๆเดินนะคะ ร้อนไหมคะคุณปูเกต
ร้อนครับ
โอ้แดดก็แรงมากเลยนะคะวันนี้ แล้วก็มีลมนะคะ
ร้อนหนาวตอนเช้าหนาวตอนเย็นขนาดบ่ายๆแบบนี้ร้อน
หนาวตอนเช้านะคะ ก็มาครบมา2ฤดูนะคะ ขาดแค่ฝนนะคะ เช้าก็หนาวหนาวนะคะ ส่วนตอน ช่วงเที่ยงๆนะคะก็จะร้อนนะคะ นี่เห็นอะไรกินให้หมด ช้างนะคะก็คือเคยถามคุณปู่รุนนะคะว่ากินเยอะไหมนะคะ ก็ คุณปู่เคยบอกว่าถ้าจำไม่ผิดนะคะ ก็ประมาณ250โลนะคะ ประมาณนี้นะคะ ที่ปกติช้างเขากินกันนะคะ แต่ช้างลักษณะนิสัยของช้างนะคะ ช้างจะชอบอากาศเย็นมากกว่าอากาศร้อนนะคะ จะไม่ชอบหน้าร้อน เวลาหน้าร้อนนะคะ ต้องพยายามอาบน้ำให้ช้างนะคะ เพราะว่า สามารถทำให้เขาหงุดหงิดได้นะคะ ถ้ามันร้อนมากๆนะคะ อารมณ์เขาก็จะร้อนนะคะ ร้อนตามอากาศเลยนะคะ และอย่างพี่หนุ่มนะคะ เวลาอยู่บนบกนะคะ ถูกแดดร้อนๆนะคะ ก็จะ หงุดหงิดนะคะ วันไหนร้อนมากพี่เขาก็จะหงุดหงิดมากนะคะ แต่ถ้าเอาไปลงน้ำปุ๊บก็จะเปลี่ยนเป็น อย่างละเชือกเลยค่ะ จากพี่หนุ่มที่ ไม่ขี้เล่นนะคะ อยู่บนบกไม่ค่อยขี้เล่นเท่าไหร่ แต่ถ้าอยู่ในน้ำขี้เล่นมากเลยนะคะ จะนอนในน้ำนะคะ แล้วก็ เล่นน้ำพ่นน้ำนะคะ ก็คือจะเป็น ภาพที่หาดูยากแล้วนะคะ ตอนนี้เพราะว่า ไม่กล้าเอาลงนะคะ มีแต่คุณพ่อนะคะที่กล้าลงได้ เพราะว่าเขารู้ใจพี่หนุ่มเยอะนะคะ